หนูสงสัยค่ะว่า ผู้ชายเนี่ยนะคะ ผู้ชายที่กำลังร่วมรักกับแฟน หรือว่ากำลังเล้าโลมกับแฟนอยู่เนี่ย แล้วอยู่ๆเนี่ยนะคะ มีอะไรหรือว่าสิ่งอะไรเนี่ย สิ่งใดๆก็ตามมาขัดจังหวะ ทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมต่อกับแฟนได้จนเสร็จเนี่ยนะคะ เขาจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโห เพราะว่ากำลังหลั่งน้ำอสุจิออกมานะคะ ไม่ทันหมดแต่มีอะไรมาขัดจังหวะเนี่ย คือเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้สงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ชายหงุดหงิดฉุนเฉียวและโมโหได้ขนาดนั้นคะ คืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีตัวผู้หญิงเองเนี่ยนะคะ ไม่มีการคุมกำเนิดค่ะคุณหมอเป็นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ก็เมื่อไหร่ที่ฝ่ายชายมีความต้องการทางเพศนะคะ แล้วก็ไม่ถึงจุดสุดยอดหรือว่าค้างคาโดนขัดจังหวะ อันนี้ก็จะเกิดอารมณ์ค้าง เออ และก็ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายชายอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็เหมือนกัน
ค่ะ
คนที่ไม่ถึงจุดสุดยอดก็มีอารมณ์ค้าง พออารมณ์ค้างนี่กลายเป็นว่าหงุดหงิดโมโหทั้งวันเลย
อืม
นะคะกลายเป็นพานพาโลเรื่องอื่นไปก็คือไม่ไม่คือเรามีความเครียดแต่ไม่สามารถจะลดความเครียดทางความต้องการทางเพศได้
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดค้างคา คือจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะคะ
อืม
ทั้งตัวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลย เวลาเราเครียดเนี่ย มีคนถามว่าเครียดทำอะไรได้ไหม โอ้ทำอะไรได้
ค่ะ
ทั้งตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เครียดเรื้อรังผมร่วงสิวขึ้น กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับปวดกล้ามเนื้ออะไรว่าไป
อืม
ดังนั้นสรุปว่าอารมณ์ทางเพศก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าค้างคาหรือว่าไม่สุขสมอารมณ์หมาย อันนี้ก็จะอาจจะทำให้เกิดความเครียด เกิดการโมโหนะคะ เกิดการย้ายที่ นั่นก็คือ projection นั่นคือว่า
ค่ะ
เครียดตรงนี้แต่ไปใส่ความเครียดอีกทางหนึ่งนะคะ
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เป็นจิตวิทยาของมนุษย์ธรรมดา ก็คือเมื่อไม่สุขสมหวัง ก็จะเกิดความเครียด แล้วก็ส่วนใหญ่มนุษย์เราจะไม่โทษตนเองนะคะ ก็จะโทษ
อืม
สิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือโมโหใส่อย่างอื่นเข้าไปนะคะ ไปว่าอย่างอื่น อันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ
รักคืออะไร